อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
นี่เห็นหน่อจุปุจิปิขึ้นมา อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นพ่อพงก็ขยายเห็นไหมครับ หน่อกำลังเกิดเลยครับ ขณะนี้ยังไม่ตัดนะครับ ยังเหลือนะครับท่านผู้ชม เรามานับดูนะครับว่ามันยังเหลืออยู่8หน่อไหมนี่คือหน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานโบราณ เอามาจากจังหวัดเลยนะครับ มาปลูกนี่นะครับ ก็จะเป็นแต่ว่าหน่อไม้หวานอันนี้นี่มันจะ สู้หน่อไม้หวานของกาฬสินธุ์ไม่ได้ที่กอลกๆอะครับ อันนี้พันธุ์มาจากปราจีนบุรีนะครับ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับ แต่หน่อนี้ก็กินได้นะครับ ผมลองเอาไปกินหน่อไม้รวกหวานภูกระดึงครับนี่ครับนี่วันนี้จะตัดเอาไปให้หมดเลย บริเวณนี้พ่อพงก็ปลูกเป็นสวน ป่านะครับ อันนี้คือยางนาต่อยเจ็บมากนะครับ ท่านผู้ชมพ่อพงมาถางแล้วไม่เห็นแต่ก่อนรังเล็ก ๆ เท่ากำปั้นเนี่ยครับ ตอนนี้ใหญ่ขึ้น สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงนะครับ เย็นนี้พ่อพงมาสวนนะครับ เป็นสวนที่ห่างจากบ้าน1 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนไผ่ ที่ สวนของพ่อพงครับ นี่ นำตะกร้ามาด้วยเห็นไหมตะกร้าแล้วก็มีด เพื่อว่าจะมาหาหน่อไม้ไปกินเย็นนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ คือสวนไผ่ ของพ่อพงนะครับ นี่เราจะมาสำรวจก่อนนะครับว่า หน่อไม้ออกเยอะหรือยังมีคน มาเอาไปกินให้หรือยังนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เห็นหน่อจุปุจิปิขึ้นมา อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ซึ่งพ่อพงเองก็ขยายมาจาก หลังบ้าน ที่พ่อพงปลูกไว้นะครับ ที่หลังบ้านก็จะปลูก ครั้งแรกเลยก็3 กอ นะครับ หลังจากนั้นพ่อพงก็ขยายเห็นไหมครับ หน่อกำลัง เกิดเลยครับ ขณะนี้ยังไม่ตัดนะครับ พ่อพงก็ขยายมาไว้สวนนี้นะครับ นี่ขยายเอง ขยายไม่เยอะหรอกครับ ก็เอาแค่พอกิน ในครัวเรือนเราแจกพี่แจกน้องฝากเพื่อนฝูงเวลาเพื่อนฝูงมาเยี่ยมมาเยือน นะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่รวกหวานภูกระดึงนะครับ กอนี้ยังไม่ออกหน่อนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ไผ่ตรงลืมแล้ง กอนี้เพิ่งปลูกเมื่อปีก่อน 2 ปี 3 ปีนะครับ 3 ปีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ลำแรก อันนี้ก็ปีต่อมา อันนี้ก็ปีนี้ครับ 3 ปี เดี๋ยวเราเลาะดูก่อนนะครับ สำรวจดูก่อน แล้วค่อยทำการตัด นี่ โอ้ อันนี้หน่อยาวแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ หน่อยาวแล้ว เดี๋ยวก็ตัดนะครับ อันนี้ตัดไป นี่ครับ อันนี้ก็ยาวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ยาวแล้ว นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ยาวแล้วนะครับ แสดงว่ายังไม่มีใครมาขโมยนะครับ นี่ อันนี้คนเข้ามาสวนทั้งนั้นเลย โดยทั่วไปแล้วพ่อพงษ์จะไม่ทิ้งของแบบนี้ในสวนนะครับ พวกขวดน้ำอะไรต่างๆ เนี่ย ก็คือพวกที่เขามาหากินในสวนเราแล้วก็ทิ้งไว้ เห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าโดยตัวเราแล้วไม่เคยกินขวดน้ำหรือนำขวดอะไรอย่างเงี้ยมาทิ้งที่สวนเราแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็หน่อไม้นะครับท่านผู้ชม นี่หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ออกเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดไป จะเอาไปเผาไว้ซุปนะครับท่านผู้ชม ทำได้หลายอย่าง เอาไปแกง เอาไปซุป นี่กอนี้ยังไม่เห็นออกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นออก กอนี้ก็ยังไม่เห็นออก นี่ โอ้ เห็นแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกอนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ครับ อันนี้ก็ไผ่เลี้ยงครับ นี่มีหน่ออยู่นะครับ โน่นครับท่านผู้ชมที่ผมร้องโอ้เมื่อสักครู่อะยังเหลือนะครับท่านผู้ชม เรามานับดูนะครับว่ามันยังเหลืออยู่แปดหน่อไหมนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อพงษ์มานับไว้แปดหน่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ไผ่ตรงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ หน่อใหญ่มากครับ นี่นะครับ มานับดูก่อน หนึ่งหน่อนะครับ สองหน่อ นี่ครับ สองหน่อ สามหน่อนะครับ สี่หน่อนะครับ ห้าหน่อ หกหน่อ เจ็ดหน่อ แปดหน่อครับ ยังครบนะครับท่านผู้ชม แปดหน่อนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่จะตัดไปเอาหน่อ นี่ครับ เดี๋ยวเล็งหน่อที่จะตัดก่อน หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อครับ สี่หน่อครับ นี่กะว่าจะตัดสี่หน่อนะครับ ไม่งั้นก็เอาสาม หนึ่ง สอง สาม หน่อนั้นอาจจะยังครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านท้ายสวนอีกก่อนนะครับ อ้าว ฝนก็มาแล้วท่านผู้ชม ร่มก็อยู่ในรถนะครับ เราไปสำรวจกอท้ายนะ นี่ ทางท้ายสวน นี่ป่าหญ้ารกมาก นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะครับท่านผู้ชม เรามาดูหน่อไม้หวานนะครับ ดูหน่อไม้หวานนะครับ อันนี้คือหน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานโบราณ เอามาจากจังหวัดเลยนะครับ มาปลูก ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ จะไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ถ้าเราแต่งกิ่งดีๆ นี่ก็จะดูดีกว่านี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าหน่อไม้หวานอันนี้นี่มันจะสู้หน่อไม้หวานของกาฬสินธุ์ไม่ได้ที่กอรกๆ อะครับ นี่ครับ ของกาฬสินธุ์นี่จะอร่อยกรอบ เดี๋ยวเราค่อยมาหักนะครับท่านผู้ชมนะ มีหน่ออยู่นะครับ หน่อไม้นะครับ นี่ ดูหน่อนะครับ นี่ครับ หน่อไม้หวาน โอ้ มี วันนี้ได้หน่อไม้หลายอย่างเลยนะครับ เลือกกินเลย นี่แหละครับ เราปลูกไว้เราก็ได้กิน นี่ครับ อันนี้หน่อไม้ใช้ลำนะครับ วันนี้ก็คงไม่ตัด จะปล่อยให้มันเป็นลำนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็เป็นลำแล้ว นี่ ลำใหญ่เลย เห็นไหม นู้นครับ นี่ครับ อันนี้พันธุ์มาจากปราจีนบุรีนะครับ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับ แต่หน่อนี้ก็กินได้นะครับ ผมลองเอาไปกินแล้วนะครับ เวลาเราต้ม มันจะออกเป็นแดงๆ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ไม่ขมเท่าไหร่นะครับ ต้มจืดได้นะครับ ต้มให้จืดก็แกงได้เหมือนหน่อไม้ทั่วๆ ไปนะครับ นี่ครับ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับ นี่ หน่อนี้นะครับ สองหน่อยาวเลย นู่นเป็นลำขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นไผ่ใช้ลำ เรามาดูทางนี้นะครับ อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับ ป่ายางนาก็ยังไม่มีเห็ดออกเลยนะครับ นี่เป็นหน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับ นี่ครับ หลายหน่อเลยท่านผู้ชม อันนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวผมจะหักไปเลยนะครับ วันนี้จะกินเนี่ยนะครับ หน่อไม้หวานภูกระดึง มาดูนะครับ นี่ นี่ครับเห็นไหม หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงครับนี่ นี่ครับนี่วันนี้จะตัดเอาไปให้หมดเลย หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงครับเพราะว่าเอาไว้เดี๋ยวคนเขาก็จะขโมยและเสียดายนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้กินเลยนะครับเขาเอาไปกินหมดนะครับนี่ แต่ว่าปีนี้นี่ ได้กินอยู่ ยังไม่มีรอยมา หักเอานะครับ นี่มาดูกอนี้ อันนี้ก็จะเป็นไผ่หวานเหมือนกันนะครับ ไผ่หวาน พันธุ์จากจังหวัดเลยนะครับอันนี้ครับ อันนี้ก็ไผ่หวานพันธุ์จากจังหวัดเลยนะครับ ลำมันจะตรงๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พ่อพงมาเลาะสวนมาหากับข้าวนะครับ นี่ครับนี่ก็ไผ่ลวกหวานเหมือนกัน บริเวณนี้พ่อพงก็ปลูกเป็นสวน ป่านะครับอันนี้คือยางนา นะครับต้องการให้เห็ดออกแต่ว่ายังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูรังต่อตรงนี้ รังต่อเคยต่อยพ่อพง มันยังอยู่ไหม พ่อพงมาถางป่าตรงนี้ท่านผู้ชมมาถางป่าตรงนี้ โดนต่อนานเห็นไหม นั่นนะ เห็นไหมครับลูกกลมๆนะ นั่นแหละครับต่อหัวเสือเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยครับนี่ ต่อยเจ็บมากนะครับท่านผู้ชมพ่อพงมาถางแล้วไม่เห็นแต่ก่อนรังเล็กๆเท่ากำปั้นเนี่ยครับตอนนี้ใหญ่ขึ้น โอ้ เนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาจะมาเอาไปหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่นะ ครับต่อ นะครับท่านผู้ชม พ่อพงมาเลาะสวนนะครับแล้วก็มาหาหน่อไม้ไปกินเย็นนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมาหักหน่อไม้กันนะครับ นี่สวนพ่อพงก็เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับถ้ามีเห็ดเกิดนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ ของการทำสวนของพ่อพงที่ตั้งเป้าหมายไว้ตอนนี้ยังไม่เห็นเห็ดนะครับเห็ดก็คือพวกเห็ดละโงกเห็ดไข่อย่างเงี้ยนะครับก็คือเห็ดตามป่าโคกอะครับ มันยังไม่ออกให้เราเห็นแต่ว่าเห็ดปวกอะออกให้เราเห็นแล้วนะครับ ได้เก็บบ้างแล้วสำหรับเห็ดปวกแต่ยังเหลือเห็ดละโงกเห็ดไข่ เห็ดกออะไรอย่างเงี้ยครับที่ ตอนปลูกต้นยางนาเราก็ใส่เชื้อไปด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นเห็ดเกิด ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ